สวัสดีครับ ตามคำเรียกร้อง ที่ทุกๆท่านอยากจะเห็น ประวัติบันทึก นะฮะวันนี้ก็ เอามาให้ท่านชมนะครับ ก็เรียกว่าอันนี้ก็คือบันทึกประวัติศาสตร์ บันทึกประวัติช่างแกะ พิมพ์พระสมเด็จนะครับ อันนี้ท่านก็อ่านดูตามข้างบนที่บันทึกไว้ นะครับ ถวายสมเด็จโต โดยปู่คำ นะครับท่านบันทึกตั้งแต่ 2414 สิ้นสุดบันทึก 2416 2 ปีเต็ม นะครับ ช่างที่แกะพิมพ์พระสมเด็จ นะฮะขณะที่ครองสมณศักดิ์ต่างๆนะครับ นะฮะมีช่างแกะพิมพ์มีหลายช่าง นะครับเช่น ช่าง ต่อเรืออู่บางขุนพรหมนอก ช่างอ่างทอง ช่างทำโบสถ์อยุธยา ช่างหล่อ หลังวัดระฆัง ช่างสิบหมู่ นะครับหลวงศิษย์ เป็นต้น ช่างตกแต่งในวังหลวง ในเจิม และในจร วงช่างหล่อ ช่างหลวง นะครับช่างหลวงหลวงวิจารณ์เจรนัย อันนี้ก็คือหลักฐานชัดเจนนะครับว่า หลวงวิจารณ์เจรนัยมีตัวตน นะครับ พิมพ์พระของท่านโตคนที่แกะมาถวายมากมาย จนนับไม่ถ้วน ว่ามีกี่พิมพ์ พิมพ์พระที่พอรู้ได้ เพราะคนที่แกะ พิมพ์ ยังมีชีวิตอยู่ หลวงปู่คำ จึงได้เชิญ ช่างผู้นั้น มาชี้แจง ให้ทราบ ว่าท่านโต ได้รับแม่พิมพ์ พระ สมเด็จนะครับ จากญาติโยมมากมายปีละหลายสิบพิมพ์ บางปีเป็นสิบสิบพิมพ์ และบางพิมพ์ก็ นะฮะได้ไม่เท่ากันนะครับหรือได้มา ก็แตกหักนะครับ แต่แม่พิมพ์ที่แตกหัก จะเก็บไว้นะครับ บดให้ละเอียดทำเป็นผงเก็บไว้เป็นมวลสารนะครับ แม่พิมพ์ที่คนแกะมาถวายครั้งแรก นะฮะนี่ผมอ่านตามบันทึกเลยนะครับ เป็นพิมพ์5ชั้น พิมพ์6ชั้น พิมพ์7ชั้น นะฮะ3พิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์แรก แต่ละพิมพ์ นะฮะแต่ละพิมพ์พระนะครับ ได้ให้วัดชัยโยวรวิหาร นะฮะพิมพ์ต่อมา พิมพ์3ชั้นนะครับ ได้ทำที่วัดบางขุนพรหมนอก หลายสิบพิมพ์นะครับ นะฮะช่างแกะพิมพ์ถวาย เป็นช่างต่อเรืออู่บางขุนพรหมนอก แกะพิมพ์หน้าหนกอกคุด มีถึง18พิมพ์ด้วยกันนะครับ และพิมพ์ขาโต๊ะอีก2พิมพ์ และพิมพ์ชายจีวรหนาอีก2พิมพ์ และช่าง10หมู่ ก็แกะพิมพ์ ให้เป็นพิมพ์หน้าหนกอกคุด อีก8พิมพ์นะครับ ได้แกะพิมพ์ชายจีวรบาง ชายจีวรหนา ชายจีวรเส้นลวด พิมพ์ฐานแซมอกกล้อง พิมพ์สังคติ พิมพ์ฐานคู่ พิมพ์เส้นได้นะครับ นะแล้วก็ พิมพ์พระประธาน และพิมพ์เกศบัวตูม นะฮะเฉพาะช่าง10หมู่นะครับ อันนี้ก็ครบ ไว้ ฟังต่อตอน2แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ให้ท่านชมนะครับสวัสดีครับ